โอ้โหนางแบบ น้องยืนรอใครไม่ทราบครับ มีแฟนหรือยังครับ
ยัง
ยังไม่มีแฟนเหรอครับ หุ่นดีมากเลยครับน้อง ไปทำงานกับพี่ไหมครับน้อง
งานอะไรคะ
ปกติหนูรับงานไหม
งานอะไรคะ
เราทำอะไรได้เป็นบ้างอ่ะ
ทำไม่ค่อยเป็นค่ะ
อืม สัดส่วนเท่าไหร่น้องสัดส่วนเท่าไหร่
ไม่รู้ค่ะพี่ก็ต้องมาวัดเอง
โอ
ถ้าพี่อ้ยาก
สูงเท่าไหร่เนี่ยสูงเท่าไหร่เราอ่ะ
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบเหรอโอ้
คนขับรถหนูมาแล้วค่ะพี่
อ้าว
เจอกัน
เดี๋ยวพี่ขึ้นมอไซค์กลับก่อนนะโอ้ยินดีที่ได้เจอน้อง แม่เราไปจีบเขาเราดันนั่งแท็กซี่
ราคาทองคำทะลุเก้าหมื่นบาทไปแล้ว
อ้าว พี่คะ
ที่ใจเย็นๆกันก่อน
เอ่อโทษนะครับเมื่อกี้
เพราะหัวใจสำคัญของการลงทุนคือการลงทุนตามเป้าหมาย
ตอบว่าไม่มีแฟนเหรอครับคุณ
ไม่ได้นำด้วยความโลภโดย
ใช่ค่ะ
คุณขอโทษผมหรือยัง
ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยกระจายความเสี่ยงในการลงทุน
คุณขอโทษผมหรือยังคุณ
ขอโทษแล้วค่ะ
จึงควรจัดสรรเงินลงทุนใน
ฮะ
ขอโทษอะไร
คุณบอกคุณไม่มีแฟน ฮะ
ให้ไปต่อก็คือปัญหาเศรษฐกิจการเมืองสังคมและสิ่งแวดล้อม